สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่นะคะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะรีบพามาดูเจ้าตัวนี้เลยเป็นรุ่น Wildtrak นะคะขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 164,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาแบบนี้นะคะ ชุดแต่งมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปเจาะดูกันทีละจุดเลยนะคะ มาดูตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ของเราเป็นสกู๊ปทรง Fitt แบบนี้นะคะ ตัวนี้ทำสีเฉดสีไป 3 สีเลยนะคะ สีดำด้านและก็สีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นรูปกระทิงนะคะ ตัวนี้นะคะมีสีดำเงาของตัวรถนะคะ ที่ตัดกันด้วยนะ มาดูด้านหน้าอีก จุดหนึ่งนะคะ เป็นกระจังด้านหน้านะคะ เป็น FORD แบบนี้นะคะ อักษรฟอนต์ตัวนี้นะคะ สลับกับสีตัวแดงกับตัดดำนะคะ ตัวนี้มีไฟ triple light นะคะ 3 ดวงแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เป็นสีส้มหรือสีขาวแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เขาจะเน้นความแดงหน่อยนะคะคันนี้นะ มาดูถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกันชนด้านหน้านะคะของ Hamer นะคะ รุ่น King Series นะคะคันนี้ King Series นะคะ ตัวนี้เขาจะมีความโดดเด่นด้านล่างนะคะ เขาจะมีห่วง ลากจูงแบบนี้นะคะ แบบมากับตัวเซ็ตเลยนะ แล้วก็มีแผ่นรองกันกระแทกนะคะ ติดด้านล่างมาด้วยนะ คันนี้นะคะเขามีความโดดเด่นตัวไฟหน้านะคะของกันชนนะคะ เป็นสปอยเลอร์นะคะ ไฟหรี่กับไฟเลี้ยวด้วยนะ ไฟหน้าของเขานะคะ เสริมความโดดเด่นด้วยใส่โคมไฟหน้าครอบไฟหน้าแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นไฟที่มากับตัวรถนะคะ ไฟ daytime นะคะ ตัว C แคมแบบนี้เลยนะ ต่อมาถัดมาดูด้านข้างนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ ตัวนี้แบบเรียบแบบว่ามีหมุดสีเงินนะคะ มาแบบนี้เลยเข้ากับตัวรถนะ มารองรับกับล้อแม็กคันนี้นะคะ จะเป็นแม็กลายดาวแบบนี้นะ สีดำขีดเงินนะคะออฟเซ็ตลึกอยู่ที่ 44 นะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะล้อแม็กของเขานะคะ เสริมความหล่อมาด้วยยางตัวนี้นะ ซีรีส์ยาง 33 คูณ 12.5 R20 แบบนี้เลย เป็นยางคอสมิกนะคะ ตัวนี้เป็นยาง RT นะคะ พี่สามารถวิ่งถนนเรียบและถนนขรุขระได้ด้วย เสริมหล่อมาด้วยปีกนกนะคะ ตัวนี้เป็นปีกนกของโยงนะคะ สีแดงแบบนี้เลย พี่ๆสามารถเลือกได้เป็นสีเทาหรือสีแดงนะ ตัวนี้นะ ถัดมาด้านข้างนะคะ เราใส่สติกเกอร์ ฝาดลายไปเลยนะคะ ตามที่ลูกค้า request มาเลยนะ ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกตัวอักษรออกแบบเองได้ด้วยนะคะ นะเบ้ามือรองจับประตูก็ติดมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะกันสาดนะคะ แล้วก็เสริมหล่อไปด้วยราวหลังคานะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านเข้ากับตัวรถไปเลยนะ ลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ เสริมหล่อมาด้วยบันไดด้านข้างแบบนี้นะ เวลาเปิดจะมีไฟโชว์นะคะ แบบนี้เลยเป็นของ TWI นะคะ ตัวนี้มีแผ่นกันรองลื่นด้วยนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถสั่งได้อยากได้เป็นของ Hamer หรือ TWI นะ ด้านหลังนะคะ เสริมความหล่อโดดเด่นมานะ ตัวนี้นะคะ พูดไม่ได้เลยว่าขายดีที่สุดนะ เป็น Hamer นะคะ roll bar เหล็กแบบนี้นะ Hamer รุ่น Night Fury แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเหล็ก 2 ท่อนนะคะวางซ้อนกันเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถเลยนะคันนี้นะ แล้วก็ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้กันรอยได้ดีมากๆเลย ด้านท้ายนะคะ เราก็เสริมหล่อครอบไฟท้ายนะคะ ด้วยการใส่ครอบไฟท้ายเสริมความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะ ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะ เรามาดูกันนะคันนี้เขาใส่ครอบท้ายนะคะ FORD สีแดงตัดดำแบบนี้นะคะพี่ๆเว้นโลโก้นะคะ ตัวนี้เขามีกล้องถอยหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่ๆเลยนะ ตัวอักษร Ranger นะคะ ก็เสริมความหล่อให้กับฝาท้ายได้เพิ่มเติมไปอีกนะคะ กันชนด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นของ Nova Series นะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer เนาะตัวนี้มีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ตัวสปอตไลท์นะคะ เวลาถอยหลังนะคะ ก็ ง่ายมากๆเลย แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังที่มากับตัวรถด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะพี่นะ ภายในของตัวรถนะคะ ก็จะเดินด้ายเป็นสีส้มตามคอนเซ็ปต์ของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ ตัวนี้นะ เส้นสายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ ตัวนี้นะ มาเริ่มตั้งแต่ตรงปุ่ม push start นะคะ ตัวนี้มากับตัวรถนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ ตัวนี้นะคะเขามีปุ่ม multifunction แยกซ้ายขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับ หน้าจอคนขับนะคะ ตัวนี้ หน้าจอจะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะ ปุ่มด้านซ้ายมือนะคะของเราไปเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายเลยนะ มี Wireless Charger นะคะ แบบไร้สายด้วยนะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีแบบ รุ่นโทรศัพท์นะคะ สามารถเสียบใช้ Type C Type A ได้นะ ระบบเกียร์ 6 สปีดนะคะ คันนี้นะ มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดด้วยนะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ครบคันเลยทีเดียว นะ ค่ะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากได้โปรโมชั่นตัว Wildtrak หรือเป็นรุ่นไหนนะคะ ที่สามารถแต่งแบบนี้ได้นะคะ สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0863836454 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด YouTube Channel กันด้วยนะคะ รอบหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Don't wanna open up my eyes when it's Monday. Don't know how I do.